านแล้ว
แต่พี่เป็นคนพูดเริ่มก่อนหนูไม่ได้เริ่มก่อนหนูไม่เคยถามเลยว่ารักไหมคะรักคะรักนู้นรักนี้หนูไม่เคยพูดพี่เป็นคนเริ่ม
แล้วสรุปพี่พูดไหม
พูดไงไม่ก็เขาถามว่าพี่พูดรักพร่ำเพรื่อไหมก็หนูก็ยอมรับไปพี่พูดรักพร่ำเพรื่อแล้วพี่พูดพร่ำเพรื่อไหม
พูดเยอะไหม
พี่พูดบ่อยไหมบ่อยกว่าหนูไหม
ก็พูดบ่อยไง
อ่ะบ่อยไงแล้วหนูผิดตรงไหนหนูตอบตามประเด็น
ประเด็นอะไรดูก็ดูเมื่อกี้หนูบอกว่าพี่ไม่พูดเลยพี่แผ่ว
ไม่ก็พอตอนนี้หนูก็เลยบอกว่าแต่ก่อนอ่ะบอกเยอะกว่านี้แต่ตอนนี้พี่เริ่มแผ่วไม่บอกแล้ว
เอาดีๆพี่บอกเยอะกว่าเมื่อก่อนไหมเอาความจริง
เมื่อก่อนเยอะเมื่อก่อนเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง
แล้วเยอะกว่าไหม
เท่ากัน
แล้วสรุปบอกไหม
ก็ไม่แผ่วแล้วไง
แล้วตอนแรกบอกแผ่ว
แต่แค่วิธีการมันไม่เหมือนกัน
เออเห็นปะ
แต่ก่อนกระซิบแต่นี้คือตะโกนลั่นบ้าน
แล้วมันไม่ดีกว่าแล้วมันไม่ดีตรงไหน
ก็ไม่เหมือนไง
ฮะ
มันไม่เหมือนอันนี้หนู